ปั๊มไม่ทำงานนะครับให้ ลองให้ลูกค้าเช็คหน่อยว่า ปั๊มน้ำมันจะทำงานมันทำงานไหม พอดีน้ำทิ้งของแอร์ตัวนี้นะ ปั๊มน้ำมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะ น้ำทิ้ง ที่มันได้มาจากแอร์เวลาเราเปิด ใช้งาน มันก็จะปั๊มขึ้นมาระบายลมร้อนตรงนี้ แต่ถ้าปั๊มน้ำมันไม่ทำงาน น้ำมันก็จะล้นแล้วก็ซึมออก ใต้เครื่องนะ ถ้ามันเสียเราต้องเปลี่ยนปั๊มนะเห็นลูกค้าแจ้งมาเมื่อเช้านี้ นะวิธี ให้ลูกค้าเช็คให้หน่อยว่าปั๊มทำงานอยู่ไหม ก่อนอื่นเราเปิดเครื่องเสร็จ ปรับอุณหภูมิมาให้เหลือ 17 นะครับ แล้วก็รอให้ไฟตรงนี้มันนิ่งก่อน cooling ให้คอมเพรสเซอร์มันทำงาน ให้ไฟนิ่ง เสร็จแล้ว มาเช็คปั๊มดู ว่า ปั๊มมันทำงานไหมมอเตอร์ปั๊มมันจะหมุนไหมให้เอาไอ้นี่นะครับ ไอ้ อะไรก็ได้ แต่ไม่แข็งนะเป็นอ่อนๆเนี่ยพลาสติกอ่อนๆเนี่ย แย่เข้าไปตรงรูเนี่ย นี่นะ รูเนี่ย แย่เข้าไป เฉียงๆลงหน่อย เนี่ย หาช่องแย่ลงไป เนี่ยเห็นไหม จะได้ยินเสียงเนี่ย ใบพัด อันนี้แสดงว่ามอเตอร์ ปั๊มน้ำทำงาน เนี่ยได้ยินเสียง เนี่ย แสดงว่าปั๊มทำงานปกติ ถ้าปั๊มทำงานปกติแล้ว ถ้าน้ำยังซึมอยู่แสดงว่าต้องหาสาเหตุอื่น อาจจะต้อง ส่องดูข้างล่างว่า พื้นแอร์แตกหรือเปล่า หรือไม่อย่างนั้นก็ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านของลูกค้าความชื้นเยอะเกินไป น้ำมันเยอะปั๊ม หมุนไม่ทัน เห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้แสดงว่าปั๊มปกติ นะเบื้องต้นให้ลูกค้าเช็คดูก่อน